สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะมาติดตามในรายละเอียดกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งมาเจอกันเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมไปไล่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เป็นต้นมาได้เลยค่ะ จะได้เข้าใจในรายละเอียดของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะคะ แน่นอนค่ะ สำหรับ อี พี นี้มีผู้ที่สอบถามเข้ามาว่าถ้ามีบัตรคนจนต้องลงทะเบียนไหมครับ นั่นนะสิอ่าคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องลงทะเบียน Digital Wallet นะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีจำนวน สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนทั่วประเทศนั้น แน่นอนค่ะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง ดี อี คุณประเสริฐจันทรรวงทองได้ให้รายละเอียดไปแล้วนะคะ ย้ำว่าจะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกับกลุ่มประชาชนทั่วไปค่ะ โดยเขาแบ่งออกเป็นสองกรณีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ กรณีแรกก็คือกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ผ่านทาง App Store หรือว่า Play Store โดยตรงนะคะ อย่าไปกดลิงก์ กดข้อความใดๆที่เขาส่งให้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ผ่านทางช่องทางโซเชียลใดๆ ไม่ได้นะคะ อันตรายมากๆ อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ เพราะฉะนั้น search คำว่าทางรัฐใน App Store หรือว่า Play Store โดยตรง แล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเพื่อลงทะเบียนได้เลยนะคะ ถ้าไม่ลงทะเบียนเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆไปนะคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่สองที่เขากำหนดไว้ก็คือ กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน แน่นอนว่าในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกันค่ะ โดยเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ ณ สถานที่ที่รัฐบาลกำหนด ซึ่งจะมีการแจ้งระบุสถานที่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอก่อนนะ ส่วนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet นั้น เขาก็จะแบ่งออกเป็นเกณฑ์นะคะ เกณฑ์อายุจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด หรือจะต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ต่อมาเกณฑ์เงินฝาก เขากำหนดไว้อย่างชัดเจนนะคะว่ามีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท นับรวมเงินฝากสกุลเงินบาททุกบัญชี นับรวมเงินฝากธนาคารพาณิชย์ และธนาคารของรัฐ อย่างเช่น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากประจำเป็นต้น แต่ว่าไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ สลากออมสิน เงินฝากจะถูกนับไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ต่อมาเกณฑ์รายได้ เกณฑ์รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี หรือไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ เก็บข้อมูลจากกรมสรรพากรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เท่ากับว่าจะต้องเป็นบุคคลที่ยื่นภาษีในปีล่าสุดนั่นเองค่ะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีอีได้ย้ำเตือนว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำเป็นต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อเข้าร่วมโครงการก่อนที่จะได้รับสิทธิ์เติมเงินนะคะ ดังนั้นขอประชาชนอย่าเชื่ออย่าแชร์ข่าวและข้อมูลที่บิดเบือนความเป็นจริงนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสียสิทธิ์ที่ควรจะได้รับและอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นวงกว้างค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยในเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet แล้วเราก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ โทรสายด่วน หนึ่ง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  หมายเลขสี่ตัวจำง่ายๆค่ะ หนึ่ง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  แต่ว่าจะติดง่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ <laughs> อันนี้ต้องลุ้นเองนะ หนึ่ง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  โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หวังว่าเจ้าของคำถามนี้จะได้คำตอบไปชัดเจนแล้วนะคะว่าจะต้องลงทะเบียนนะคะถ้ามีสมาร์ทโฟนก็ต้องรีบลงเอาไว้เลย ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ แต่ถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนก็ต้องรอวันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไป เขาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและถือบัตรคนจนด้วยเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหนนะคะ รอติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวฝ้ายจะนำมาอัปเดตให้กับทุกคนที่ติดตามช่องนี้ได้รู้ข่าวสารกันอย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ ติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ